สบู่สมุนไพรวิ
โอ้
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 ท่านขุนท่านขุน
โอ้ เออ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 
โอ้โห
กลัวกุมารทั้งหมดเลย
เออกูมาเนี่ยตีระนาดเรียก
ท่านตีได้ไพเราะมาก
ตีระนาด
เขา
เรามีสามคนอยู่ตรงนี้อ่ะยืน
มาเลย
เออ
สวัสดี
ตรงกลางยืนตรง
เอา
ค่ะ
กลางยืน
ครับ
อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ผมสวัสดีครับ
เออ
ยืนตรงกลางนะครับ
สวัสดีครับ
เราขอยืนข้างหน้าได้ไหม
แนะนำก่อนนะฮะนี่อาร์มก่อนแล้วกันนะครับอาร์มนี่เล่นเป็นนะครับในสอนพระเอกของเรื่องนะ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณเบิงเบิงบ้างเบิงเบิงนี่คุณผู้ชมนะครับเล่นเป็นขุนอินนะครับสุดยอดระนาดเอกของยุคนั้น
ครับ นี่ครับ
แล้วก็มีแน่นอนนะครับนายครับผม
นาย
นาย The Comedian นะครับคุณผู้ชมได้เป็นทิวเพื่อนพระเอกนะ
ครับครับ
หลายคนไปดูมาแล้วครั้งที่แล้ว
ครับผม
คราวนี้กลับมาเล่นอีกคุณผู้ชมนะทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าจะเล่นแค่ไม่กี่รอบเอง วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะฮะ
ใช่
6 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นครับ
ที่โรงละคร
K-Bank สยามพิฆเนศครับจองบัตรได้เลยนะฮะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แต่โรงละครอยู่สยาม
อยู่ สยามสแควร์วัน
สยามสแควร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมชั้นบนสุดชั้นบนสุด
วัน อามคุณเป็นเพื่อนกับเรามาตั้งแต่เด็กเราไม่เคยรู้เลยว่าคุณจะเล่นเก่งขนาดนี้ คุณเล่นเก่งมากแล้วเขาบอกว่าตอนนี้คุณซ้อมหนักมากถึงขนาดกับเอาระนาดเนี่ยไว้ข้างเตียงจริงปะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ จริงครับคือจริงๆแล้วบ้านมันเล็กไม่รู้จะไว้ที่ไหนก็เลยอยู่วางข้างเตียง
เอาวันหลังต้องบอกเขาว่าเราไม่ได้ขยันเนาะบอกว่าบ้านเราน่ะเล็กเออเออ
<laughs> มาอยู่ข้างเตียงบ้านเราเล็ก ไม่ใช่คือตั้งใจซ้อมจริงๆแล้วก็เอาวางไว้ในห้องนอนเลยพอเราตื่นมาแล้วก็อ่ะสักนิดนึงก่อนนอนแล้วก็อีกสักนิดนึงใช่ไหมฮะ
เออเออ อ๋อ เออเล่นเก่งอ่ะเล่นเก่งอ่ะดีมาก
เพื่อนๆ
ขอบคุณครับ
เลย
ที่ไปดูมาแล้วทุกคนบอกว่าขนลุก
ขอบคุณครับ
ดูแล้วแบบขนลุกมากนี่น่าจะเป็น
อืมอืม
ละครเวทีที่ดีที่สุด
ครับ
นะในรอบหลายปีเลยเขาบอกขนลุกโดยเฉพาะฉากที่คุณเล่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน อย่างกิ๊บยังบอกเลยว่ามัน
ใช่
เมื่อกี้ไม่เคยรู้เมื่อกี้ก็นั่งดู
มหัศจรรย์มาก
สมาธิต้องดีเลยแหละ
แล้ว
อาร์มนี่ไม่เคยเล่นระนาดมาก่อนนะคุณผู้ชม
คือเมื่อก่อนเราเห็นแต่อาร์มเนี่ยชอบร้องเพลง
อ่า
กรการนะชอบร้องเพลงเราไม่เคยคิดว่ากรการจะมาตีระนาดขนาดนี้ไงแล้ว
คือ
นี่แปลว่าคนเราถ้าใส่ใจกับอะไรก็ตามมันได้เลยนะ
ตีเก่งมาก เนอะ
ใช่พี่คืออาร์มมันมีพื้นฐานเล่นมาช่วงประถมนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราไปโชว์ด้านการร้องเพลงซะมากกว่า
อ่า
ใช
อ่า
คนก็เลยไม่ค่อยเห็นว่าเฮ้ยเราเล่นระนาดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
่
อ่า
พอมารับบทนี้ก็เลยซ้อมซะหน่อย
นี่
จัดไป
แต่นาย The Comedian นี่ต้องบอกว่านอกจากเล่นตลกได้แล้วนะฮะยังเล่นร้องลิเกได้ด้วย
นาย โอ้แปลกเนาะ
ร้องลิเกได้ด้วยใช่ไหมครับนายครับ
ครับผมเป็น
ร้องลิเกมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ลิเกมาตั้งแต่อายุประมาณ14-15ครับ
สักนิดได้ไหมครับสักนิดต้องมีระนาดอะไรไหมหรือว่าต้อง
ได้ครับผมได้ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวร้องเลยครับ
โชว์สดเลยนะครับ
ร้องสด
ครับผม
โอเค
ร้องสด
สักนิดหนึ่งนะพี่นะ
ได้เลยครับ
นิดเดียวพอนิดเดียว
ครับผม
นี่เตรียมหาแล้วครับเตรียมหาดอกนี้เลยบอก
พอ
ไม่หาไม่ได้นะ
เลย
ครับผม
เอาแล้วครับ
กดดันไว้
สวัสดีพอครับแฮ่
สั้นไป
จริงๆมันจะฮาแล้วมาฮาตรงพี่แจ็คไม่ฮานะผมพูดเนี่ยมาพูดอะไรผมกดดันทำไมเนี่ย
โอเค ต่
ไม่วันนี้เขาไม่ใช่ตลกวัน
อ
ไม่ใช่เหรอ
นี้เขาเป็นกุมารคุณเขาจะไม่ค่อยฮาเท่าไหร่
อ๋อ นี่กุมารนะครับเนี่ย
นี่กูมา
กุมารคุณมองเป็นอะไรครับ
ไม่ผมสงสัยทำไมกุมารปีนี้มาถึงแก่จังเลยครับ
อ้วนด้วย
มันต้องเด็กใช่ไหม
ต้องเด็กครับ
อ้วนด้วย
อ่ะสัก
โอเค
ลองให้ฟังหน่อย
ท่อนครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านที่ชมรายการในวันนี้ขอให้ท่านเป็นเศรษฐี ให้มั่งให้มี มากหลาย ใครดูรายการในวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐี เมืองไทย
เตรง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 
เตรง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 
เตรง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 
เตรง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 คุณเราดูประหลาดอ่ะจริงจริง
ครับผม
ดู
เราดูประหลาดมาก
เป็นผีที่ร้องลิเกด้วย
ดูประหลาดอ่ะ
นี่คุณผู้ชมผมขอบอกนิดหนึ่งว่าเราจะท้าอาร์มดีกว่าในเมื่อเขาตีระนาดได้ดีขนาดนี้เราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเราปิดตาเนี่ยอาร์มจะสามารถตีระนาดได้หรือเปล่า
ใช่
โอ้โหดไปป่ะพี่โหดไปป่ะ
คิดว่าได้มาเพื่อน
นี่
งานเข้านะฮะงานเข้าผม
เพื่อนคิดว่าได้ไหม
คุณมีสิทธิ์ครับเลือกได้สองสี
ไม่ได้มีสิทธิ์ทำอย่างอื่นนะ
โอ้โห
ไม่
มีสิทธิ์
คุณอย
ได้ช่วย
เลือก
ากได้สีเหลืองหรือสีฟ้าครับ
ไม่ได้ช่วยเลยพี่บูดี้สองสี
ก่อนการเลือกสีที่แมนที่สุด
อะไรนะ
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าแมนมากครับขอบคุณครับ
แมนมาก
เพื่อนทำไม่ได้นะอย่าให้เราเสีย
โอ้ย
เอ้ยโทษ
หน้า
ปิดตาเลยนะ
อ่ะ
ปิดตาตีละนาด
กี่นิ้วกี่นิ้ว
2 นิ้วครับ
กี่นิ้ว
ไม่เห็นพี่
โอเค
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมดูว่าพวกเขา
แต่ละซ้ายหรือขวา
อันนี้ครับ
ฝีมือเจ๋งขนาดไหน
อ่ะนายปิดด้วยครับ
เราปิดตาเลยค่ะ
ผมไปด้วยครับ
นาย
เดี๋ยวคุณ
ปิดด้วยครับ
ได้
ปิดทำไมปิดทำไม
ปิดเป็นเพื่อนเฉย
ผมไม่ได้ตี
โอเค
ได้หรือยังได้ยัง
อ่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูนายตีระนาดแบบปิดตา
ได้ ครับ
ไป
เ
เอ้
เฮ้ย
ย
เป็นไงเป็นไงเพื่อนกิ๊บมีท้าทายแบบ
ทำได้ไงอ่ะ
โอ้ย
อย่างงี้เออ
เดี๋ยวอาร์มฝึกนานไหมอ่ะ
เมื่อกี้ที่เพี้ยนนะครับ
คือ
คือเราตีเพี้ยนให้รู้ว่าเราไม่เห็นจริงๆ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ไม่ใช่ว่าแกล้งหรืออะไร
ไม่มีอะไรครับผม
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
ไม่
พี่อาร์มฝึกยังไงฮะฝึกนานไหมปิดตาตีระนาดเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่เราก็ซ้อมมันอยู่ครับและทางนี้ครับพี่เบิ่งฮะ
ครับ เอาพี่เบิง
พี่เบิง
มือระนาดกรมศิลป์ที่เล่นเป็นขุนอิน
ผมไปท้าเขาไง
ท้าเหรอ
อ๋อพี่เบิงท้าเขา
ใช่ บอกว่าเอ๊ะ
มาท้าผม
ลองปิดตาตีได้ไหมอะไรเงี้ยตอนช่วงซ้อม
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยลองเขาก็ตีได้
โอ้โห
สุดยอดนะ
มันอยู่ที่ความชำนาญอย่างที่พี่วูดดี้บอกครับมันต้องตีทุกวันอย่างเมื่อเช้าก็ตีมา
หารู้ไหม
อ๋อตี
ค่ะ
ตีด้วยเหรอเมื่อเช้า
ระนาด
ตี 5พี่
ตี 5ก็ตื่นเลย
มารายการนี้ก็ต้องตี 5นิดนึงนะ
เห็นบอก
นี่ดูสิดูภาพประกอบ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหดูรัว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 
แต่เห็นเขาบอกว่าการ restage ครั้งนี้นี่มีซับอังกฤษให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเผื่อใครอยากจะเชิญแบบเฮ้ยชวนเพื่อนฝรั่งชวนเพื่อนจีนมาดูงี้
อ่าฮะ
แจ็คไงแจ็คฟังไทยไม่รู้เรื่อง
แจ็คไงแจ็ค
แจ็คต้องดูซับอังกฤษ
ดูซับอังกฤษเท่านั้น
ใช่พี่เพราะว่า
อ่านภาษาอังกฤษนะคุณผู้ชมโหมโรง
ยากนิดนึง
The Musical Restage ก็คือเล่นใหม่ครั้งจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
6 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ 12 รอบด้วยกัน
อืม
และต้องขอบอกทีมงานทุกคนว่าเราไปดูแน่ครั้งนี้
ครับ
ใช่
คราวที่แล้วพลาด
พี่ครับ
แล้วคนในวงการโอ้โหมันดีมากมันดีมากนะฮะโรงละคร
ดีมาก
KBank สยามพิฆเนศนะครับ ชั้น 7 สยามสแควร์วันซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook นะครับ โหมโรง The Musical ขอบพระคุณครับพี่นุ่น
ขอบคุณครับ
ค่ะแต่ก่อนที่เขาจะไปเรามีแจกบัตรดีไหมแจกบัตรไหนๆก็ไหนๆแล้วบอสเราใจดีวันนี้
ครับครับขอบคุณครับ อ่ะ นี่ ถามเลยอาร์มเล่นเป็นใคร พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบแล้วส่งมาที่4ตอง1997 มีให้ 5 รางวัลรางวัลละ 2 ใบ
สองใบ
ครับ
นะครับ
อย่าตอบว่าอาร์มเล่นเป็นพระเอกไม่ได้คุณต้องตอบว่าอาร์มเล่นเป็นใครคุณตอบว่าอาร์มไปเล่นเป็นใครก็คือพิมพ์ว่าสอนเว้นวรรคตามด้วย4ตอง1997ก็แค่
ต้องเอาชื่อ
อัน
นั้น
เนี่ยแล้ว
นี้เฉลยเลยใช่ไหม
กิฟ
เอาเปล่าเราไม่ได้เราแค่ยกตัวอย่างแล้วให้เขาส่งมาแค่นั้น
ยกตัวอย่าง
กิฟ
เอง
กิฟ
เราเป็นผีอังกฤษคุณเราไม่เป็นไรเราไม่ผิดค่ะ
คุณผู้ชมมาทายกันดีกว่าครับให้ดูภาพนี้คิดว่านางแบบคนนี้เป็นใครเอ่ยนี่
พวกคุณช่วยทายด้วยคุณว่าใคร
นางแบบคนนี้
นางแบบที่จะเห็นภาพคนนี้คือใคร
นางแบบคนนี้คือใคร เดี๋ยวดูภาพนี้นะครับนี่
นี่
โอ้ผมสั้นนะสิ
หลายคนลืมไปแล้วว่าเธอเข้าวงการมาจากการเดินแบบนี่
พี่เบิ่งรู้ไหมคะ
ลูกเกดป่ะ
เชี่ยวชาญไหมเรื่องนี้
ลูกเกดพี่ลูกเกดชัวร์ครับ
The Face เหรอไม่ใช่
เพราะผมสั้นนี้ต้องเป็นจินตลาพูนลาภ
คุณคะจินตลาภูลาภมิใช่นางแบบค่ะคุณ เอาอย่างนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าเธอจะมาร่วมรายการกับเราพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวมาเฉลยกันคุณต้องไปคิดนะเป็นการบ้าน ช่วงหน้าค่ะ
ตื่นมาคุย